สวัสดีค่ะ JK ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ และขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับการสนับสนุนช่องของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามารับชม การ Subscribe หรือว่าเป็นท่านที่กด Super Thanks นะคะ มาเพื่อเป็นแรงสนับสนุนนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ JK ก็พาทุกท่านนะคะ มาแนะนำให้ชมกับเชฟ Aveo ค่ะ รถยนต์ปี 2011 นะคะ เก๋งบ้านๆ ราคาถูกๆนะคะ สภาพแบบพร้อมใช้งานกันด้วยค่ะ ราคาของรถคันนี้นะคะ ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 68,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ พร้อมใช้งานกันเลย เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ ขับขี่สบายใช้งานได้ปกติ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เรื่องสีสันก็จะมีตำหนิบ้างบางจุดตามรูปนี้เลยนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ เอกสารชุดโอนพร้อมเลยค่ะ และทางด้านผู้ขายยังมีการรับแลก รถทุกรุ่นทุกราคาด้วยนะคะ ถ้าสนใจนี่ติดต่อเข้าไปได้นะคะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อย กดชื่อคลิปเพื่อดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ชมภายในกันต่อค่ะ รถสภาพภายในสวยแบบพร้อมใช้งาน ทรงสวยด้วยนะคะ มีเพียงเก็บสีเล็กน้อยบางชิ้นเท่านั้นนะคะ หรือหากท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องสีนะคะ สามารถไปใช้งานกันได้เลยค่ะ เพราะว่าสีสันภายนอกนี่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ มีผลแต่ทางด้านจิตใจของผู้ใช้งานเท่านั้นนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำค่ะ ถ้าถูกใจยังไงนะคะ แนะนำให้ไปดูด้วยตนเองค่ะ นัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ